เราจะไปดูการออกร้านของตำบลแก่งสีภูมิพี่น้องตำบลแก่งสีภูมิเนี่ยนะ แก่งสีภูมิครับแก่งสีภูมิ ปาดผักเพิ่นคืองามใช่ปะ อืมเขียวอึมลืมดีเก่งพี่น้องผักแกงสีภูมิ อุดมสมบูรณ์ดีจังเนาะอืมสลัดโล แหนมคุกก็มีครับผม
แหนมคุกก็มีส้มปลา
ส้มปลา
ส้มปลาจากปลาจากอ่างน้ำเลย
เอ อเขื่อนน้ำเลยสวัสดีครับ ปลาน้ำเลยค่ะเขื่อนน้ำเลยนี่อยู่ตำบลแกงสีหุ่มดิครับ ปลาน้ำเลยค่ะปลาตัวบักใหญ่เนาะอืมปลาสมพี่น้องพุ่นนะปลาน้ำเลยปลาน้ำเลยพี่น้องพุ่นนะ อืม บักคำมันทุ่งละร้อยอู้หล่นละร้อยหนึ่งพี่น้อง อุ้ย อืมหล่นละร้อยหนึ่งพี่น้องหล่นละร้อยหนึ่ง
อย่าว่าแต่มะขามเพชรบูรณ์แซ่บมะขาม
อืม
มะขามเพชรบูรณ์ก็แซ่บแซ่บ
อืมเซฟเซฟดิต้องได้ซิมต้องได้ซิมพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ปลาน้ำเลย
ปลาแห้งปลาน้ำเลย อืม อืมสุดยอดครับสุดยอดโอ้โอ้โอ้อีพออีพอ แกงสีพูนครับแกงสีพูนเขาจีเวมาซื้ออยู่นี่แต่แนวเป็นตะเอาพี่น้อง อืมอันนี้ตำบลภูหอครับตำบลภูหอ ตำบลภูหอครับตำบลภูหอสวัสดีครับตำบลภูหอ
สวัสดี
อืมนี่ยังนอนมันยังน้องคำตำบลภูหอนะ
ไก่ซั่วสาวหลงค่ะ
ไก่ซั่วสาวหลงค่ะอื
กินแล้ว
ม
มีแต่คนรักคนหลง
กินแล้วมีแต่คนรักคนหลงสวัสดีครีับ
สุขภาพด ค่ะ
มีแต่สาวหลงเหรอครับบ่าวไม่หลงเหรอครับผม
บ่าวก็หลงค่ะ
บ่าวก็หลงค่ะ
ค่ะถ้าไม่มีกินค่ะ
หลงทางเหรอครับผม หลงทางมาภูหอไม่เมียบ้านเมียเซียนเมียเฮียนเมียซานเลยหลงมาแต่ภูหอ <laughs> เอ
เอ่อ กินแล้วสุขภาพดีค่ะ
อนี่เนาะครับผม อืมหอมห่วยห่วย อืมคุณนะพี่น้องงามจริงงามจริงงาม
ขึ้นโต๊ะเสวยแล้วนะคะ
โอ
ที่ข้อนแก่น
ซื้อว่าไก่อะไรนะครับผม
ไก่ซั่วสาวหลงค่ะ
ไก่ซั่วสาวหลงขึ้นโต๊ะเสวยแล้วว่าสันมาโอ้สุดยอดสุดยอด
จ้ะ ที่หนึ่งของจังหวัดเลยนะคะ
ที่หนึ่งของจังหวัดเลย
เมนูท้องถิ่นที่หายไปที่ประกวดที่ของจังหวัดเลยเราได้ที่หนึ่ง
อื ม อืม สุดยอดครับซั่วไก่สาวหลงซั่วไก่สาวหลง
เป็นสมุนไพรนะคะ
สมุนไพรครับผม
ว่านสาวหลงค่ะเป็นว่านสาวหลง้
โอ ครับผมว่านสาวหลงจากตำบล
และปรุงกับไก่พื้นเมืองคือไก่ฟูจิค่ะ
อืมไก่ฟูจิภูหอ
ค่ะ
ตำบลภูหอเนี่ยพี่น้อง
ที่เทศบาลตำบลภูหอรณรงค์ให้เลี้ยงไก่พื้นเมืองคือเป็นไก่ฟูจิค่ะ
อืมไก่ฟูจิตำบลภูหอ
เป็นไก่ที่นะคะไก่บ้านผสมกับไก่ป่า
อื
ค่ะเลยกลายเป็นไก่ฟูจิค่ะ
ม โอ้ไก่บ้านผสมไก่ป่าเป็นไก่ฟูจิแล้วก็ใส่ด้วยว่านสาวหลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของภูหอเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
กินแล้วคนรักคนหลง
ใช่
สุดยอดขึ้นโต๊ะเสวยมาแล้ว
ค่ะ
อันนี้เขาพูดผู้สาวภูหอครับผู้สาวภูหอ
อันนี้สาวภูหอค่ะ
ผู้สาวภูหอ นางรำภูหอค่ะ ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับถ่ายรูป อ่าเป็นถ่ายรูปเพราะกระถ่ายคลิป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอืมอันนี้เอายังมาค่ายเนาะนี่นะ โอนมุกถั่วเต้ค่ะ หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้
อืม
หน่อไม้สด
ปาด โอ้ย ห้อมเลยที่นั่นนะ อืมห้อมเลยห้อมเลยพี่น้อง อืม มาต่อที่ อย่างนี้นะโครงการฟื้นฟูอาหารช้างป่าภูหลวง อืมจัดหานงามดีเก่งพี่น้องมีตำฮกพร้อมไฟพี่น้องไฟให้เลยเพราะไฟให้เลย อืมไฟตุยไฟตุยเนี่ยไฟตุยพี่น้อง อืมพูดนะ โอ้เฮ็ดดีเก่งเฮ็ดดีเก่ง พูดนะอืมกำลังกินข้าวอยู่ กินข้าวกับยังเนาะอาดหมกหน่อไม้ตำบังฮง แซ่บแซ่บจ้ากินข้าวกับยังน้อย โอ้มันเป็นแต่เซฟถึงมาเต็มซกเต็มปากลูกคุณอาซัว <laughs> ผู้สาวน้อยผู้สาวน้อยผู้หลวงจ้าคุณนะอืมบรรยากาศพี่น้องเอ๋ยการตกแต่งร้านมาเยี่ยมชมเด้อมาเยี่ยมชมเด้อ คุณนะโอ้ยงามเก่งงามเก่งคุณนะพี่น้องโอ้ไฟไฟไฟผู้หลวง นี่นะนี่นะโอ้ งามเก่ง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 คุณนะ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  สุดยอดครับสุดยอด <laughs>